Vlog 1วันไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกันค่ะ วันนี้เราก็นั่งรถเมล์นะ กำลังจะไปที่ไปรษณีย์บางรัก คาเฟ่ที่เราจะไปวันนี้ชื่อมาดิคาเฟ่อยู่ตรงข้ามกับซอยเจริญกรุง 32 บรรยากาศในร้านดีมากๆเลยค่ะ กาแฟก็อร่อย แล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆ ด้านบนมีนิทรรศการด้วย ช่วงนี้มีงาน Bangkok Design Week 2022 ค่ะ ก็จะมีการจัดงานนิทรรศการ แล้วก็จัดงานศิลปะตามสถานที่ต่างๆที่เข้าร่วมกับงานนี้ แล้วก็มีร้านโฟโต้คลับค่ะ ที่จัดงานของคุณณเดชน์คุกิมิยะเป็นผลงานภาพฟิล์ม ที่คุณณเดชน์คุกิมิยะถ่ายเป็นโปรเจกต์เกาะช้าง ในงานก็จะมีขายรูปภาพที่คุณณเดชน์เป็นคนถ่ายด้วยนะคะ ต่อไปก็ไปทานอาหารกันที่ร้านสวีทพิสต้าค่ะ บอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก เราสั่งแฮมเบอร์เกอร์กับสปาเกตตี้ แล้วก็บรรยากาศในร้านก็ homey มากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย